ก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง joker515 นะครับ ส่ง replay ได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook อ่ะวันนี้เราก็อยู่กับฮีโร่ Circe นะครับ คือในช่องเราเนี่ย บอกเลยว่าไม่มีตัวนี้เลยนะครับ ถ้ามีก็ไม่เกิน1แมตช์นะครับ วันนี้ก็มาดูบ้างหลังจากที่แน่นอนไม่ได้ลงนานตัวนี้ อ่ะ story ของมันนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจ ในอดีตกาลนะครับ มีนักเดินทางและนักผจญภัยจำนวนมากที่ตกเป็นเหยื่อแม่มดร้าย นามว่า Circe the ไอสัตว์อ่านไม่ออก Circe นักต้มตุ๋นนะครับ แปลเป็นไทย เธอล่อลวงเหยื่อมากักขังไว้บนเกาะร้าง โดยใช้เวทมนต์ปลอมตัวเป็นคนรักที่สาบสูญหรือลูก เรือผู้สูญหายในทะเล เธอทำแม้กระทั่งปลอมตัวเป็นพระเจ้าที่มนุษย์เชื่อมั่นศรัทธา Circe เข้าร่วมสงครามต่อสู้เคียงข้างเหล่าปีศาจเพื่อยืนยันว่าพระเจ้าก็ไม่อาจต้านทานพลังของเธอได้เอาว่าไปไง story น่าโหดนะ โอเคครับ ก็ตัดมาที่ 27 นะครับ สกอร์ kill 6 ตาย 6 assist 13 นะครับ
In the pool of your blood, I will reflect my beauty.
สกอร์รวมเนี่ย 30-43 นะครับ บอกเลยว่าเสียเปรียบอยู่ อาจจะ carry มีแค่สตีเบตที่เหลือเนี่ยเป็น
How tedious.
เกือบ sup หมดอะวิเซ นิมฟอร่านี่ support อยู่แล้วนะครับบัสมิธก็ ตัวแก๊งอะ มี carry แค่ สตีเบตนะครับผม ไอ Circe นี่สายอะไรวะทุกคน
What do you want?
เซอร์ซี่ support เหมือนกันนะครับ
Fascinating.
Circe ก็
Don't even bother.
จัดอยู่ในตัวที่เป็นตำแหน่ง support แต่วันนี้ไม่เล่น support นะ เล่นสายตีสาย skill แรงอะไรก็ว่าไป เนี่ย carry ตาย damage ก็ขาดแน่นอนครับ carry ตายที่เหลือก็ทำได้แค่ stun แต่ว่าไม่มี damage ปิดสกอร์กัน ก็เลยอาจจะงานหยาบนิดนึง โอ้โห ตายหมดแล้ว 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 ตายหมดแล้ว
They sent a complete idiot to guide me.
โอ้ยเรียบร้อยครับ ผมเหลือ Circe ตัวเดียว โอ้ยสู้ยากจริงครับเกมนี้ จะพลิกเกมได้อย่างไรกันนะครับจะแบก
Child's play.
sup ได้หรือเปล่า ซีเบตคือไม่รอดอ่ะฝั่งตรงข้ามมันก็แน่นอนว่า carry ตัวเดียวคือซีเบตนะครับ มันก็ ต้อง
A little bit of pain never hurt anyone.
จ้องจะ ล่อซีเบตก่อนอยู่แล้วตัวแรก
Much.
ฝ่ายตรงข้ามนะครับมีเซอร์เบเฮแพนด้าลิเจนแนวาคาเรลี่อ๋อ
Why is it my problem?
บอกเลยว่าจะเอาซีเบตไม่ยากนะครับ ตัวหยุดเยอะอยู่นะ เดี๋ยวไหวไหมจ๊ะ ไม่น่าจะไหว อ่ะ skill ของ Circe นะครับ skill หนึ่งก็คือ ส่งพลังไปนะครับทำ damage 260 แล้วก็
Pool of your blood, I will reflect my They sent a complete idiot to guide me.
ไม่สามารถเคลื่อนที่ ได้ 3.5 วิ ก็ คือไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ก็เหมือนโดนจับขา แต่ยังคง ตีได้ใช้ skill ได้นะครับ แค่เคลื่อนที่ไม่ได้เฉย skill 2นะครับเป็น skill สร้างร่างปลอมออกมานะครับ
If I must.
ของตัวเองของเพื่อนร่วมทีม สร้างร่างปลอมศัตรู ได้ใช่ไหม
You have to prove your worth to me.
skill 3ก็คือหายตัวนะครับ แล้วจะทิ้งร่างปลอมไว้ 10 วิ ulti ครับก็คือการ Copy ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ทั้ง skill แล้วก็ item
How tedious.
แต่สังเกตว่าทั้ง 4 skill เนี่ยไม่มี skill ไหนที่ ที่เกื้อหนุนกับการตีเลยนะฮะยกเว้น ulti ถ้าเราไปก๊อป carry มาเราก็ตีได้ แต่ถ้าเราใช้ ulti เนี่ยรู้สึกว่า เราก็ไม่ได้ ใช้ item เรานะ
You can never surpass me.
เราก็ใช้ item ของศัตรูอ่ะ มันก็ไม่เกี่ยวกันมันก็คนละเรื่องเอาของตีมาอาจจะแบบเล่นยากว่ะ แต่ไม่รู้เหมือนกัน
Wonderful. They sent a complete idiot to guide me.
แต่ออกม็อกมามันดีอย่างครับเอาร่างปลอมไปเนี่ยมันขัด warp ได้นะฮะร่าง ปลอมก็
Why is it my problem?
ส่งผลของม็อกอยู่ อ้าวได้คิวเฉยเลย ส่วนมากเขาออกม็อกกันนะแบบตัด blink อะไรเงี้ยออกมาเป็น กิมมอนะครับตอน
You have to prove your worth to me.
นี้มีม็อกกิมมอตุ๊กตา เน้น skill แรง
Fascinating.
skill ที่มี damage เนี่ยจะมีแค่ skill หนึ่ง skill เดียวนะทุกคน ulti ก็คือการก๊อปมันแบบไม่เกี่ยว <laughs> มันก๊อปเฉยๆไม่ได้มี damage นะครับไม่รู้ออกกิมมอทำไมแต่กิมมอมันก็ได้หลายอย่างลด
Nothing compares to my might.
cooldown นู่นนี่ นั่นนะ
Don't even bother.
เอาไงดีครับจะก๊อปใครดี ออกอายแล้ว carry
How tedious.
ก็เอาร่างปลอมไปป่วนเล่นๆก่อนนะ
This is so boring.
ร่างปลอมก็ ม็อกทำงานนะ
Wonderful. They sent a complete idiot to guide me.
นี่ ร่างปลอมเดินไปป่วน
If I must.
เห็นไหมเลือดลดนะเลือดลดนะม็อกทำงานตุ๊กตาทำงาน แค่ร่างปลอมก็ burn เจ็บอยู่เหมือนกัน ไม่ได้ burn เจ็บหรอก burn น่ารำคาญอ่ะ มันก็ถือว่าติด damage นะมันก็ลดเรื่อยๆอ่ะ
How tedious.
ก็ตอดคันๆนะแล้วกันตอดคันๆ
Nothing compares to my might.
วิเซโอ้โหตันมืดนะครับ
You can never surpass me.
เอาไงดีครับ โดนตันแล้วกับ ใครดีจ๊ะ
What do you want?
แล้วเซอร์เสียบมาครับยังไง เซอร์กดแยกล่างเบเฮบิงมาบึ้มโอ้โหซีเวตปันอยู่เซอร์ซี่จับขาเรียบร้อยครับผมได้คิวอยู่ เรียแนดันบนนะครับ โอ้ยไปหมดเลยเหรอ
Fascinating.
ไปหมดเลยเหรอ
A little bit of pain never hurt anyone.
โอ้ย ช้าไป 1 step ครับวิสเลย์
Don't even bother.
อันนี้อยู่กับโหมด CM นะครับ ตอนนี้เสียเปรียบนะ เสียเปรียบทั้งสกอร์แล้วก็บ้านนะครับเลือกฮีโร่มาก็ ท้ายเกมก็เสียเปรียบนะ
If I must. You can never surpass me.
เอาไงต่อ ulti หลังจากเลือกเป้าหมายฮีโร่ศัตรูจะใช้เวลาไล่เวท2วิก็คือใช้เวลากอล์ฟ2วิ
You have to prove your worth to me. Fascinating.
รวมถึงสามารถใช้ item และ skill เป็นเวลา15วิ ในระหว่างอยู่ในร่างดังกล่าวคุณจะโจมตี 100% ของพลังโจมตีปกติ 100% ของพลังโจมตีปกติ <laughs> คืออะไรวะ
If I must.
มันจะแบบก๊อป damage เท่าฝ่ายตรงข้ามเลยไหมหรือไม่เท่าหรือแล้วแต่ของเรา ก็ใช้ item ได้ก็ต้องได้ damage จาก item ดีวะ
What do you want?
หรือไงทุกคนต้องดูอีกที
Fascinating.
แต่มันยังไม่เห็นก๊อปใครสักทีเลย ไอ้รู้สึกว่ามันก๊อป ร่างปลอมได้ด้วยนะ รู้สึกเอาตีใส่ร่างปลอมมันก็จะเป็นร่างจริงนะ น่าจะนะน่าจะ
How tedious.
ตอนนี้ก็ได้คิวเป็น9ตัวแล้วนะครับแค่ร่างปลอมเดินไป
A little bit of pain never hurt anyone. Much.
เอาไง เอาย่างเอาย่าง
Fascinating.
อันนี้เบเฮมาแก้วอร์ดครับวิเซว่าไง วิเลบิงไปตันอ้าวเร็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 วปลดหนูให้แล้ว แล้วเบเฮบิง
Nothing compares to my might.
มาโอ้โหทุบอ้าวตายเลยครับวิเซ และลีเจเนมาคอครับ โดนเอ้ยถอยก่อนเอ้ยได้อยู่แล้วเซอร์เสียบมาครับกดแยกล่างซิเวตปั่น
Don't even bother.
สวยแบสมิธตันไปได้คิว
You have to prove your worth to me.
แล้วแครี่หนีรอดไปคนเดียวนะครับผม ก็เสียไป2นะครับฝ่ายตรงข้ามก็โดนไปฝ่ายตรงข้ามตาย3นะแต่ลีเจเนซื้อเกิด
How tedious.
แพนด้ามีคิดิคอลเลยว่ะวินวอล์ก บอกมาทุบแบสมิธเปิดตายเลยเนี่ยทุบเลย งัดมากดตัวทองทุบเบโอ้โห <laughs> แรงยังวะไอ้เหี้ยคีเวล1เองนะไม่ได้คีเวล4
Child's play.
โอ้โหอ้าวทุบแบสมิธไปแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ทุบแบสมิธมาทุบสวีเวตตายแล้วเนี่ยเอา เอ้ยยังไงสวีเวตวิสเลมาช่วยครับ ไม่มีปัญหา
What do you want? Fascinating.
ทุบแรงมาก
You can never surpass me.
ตอนนี้มาดูสกอร์บ้างดีกว่าครับซีเบ13นะครับเซอร์ซี่9ครับใจเย็นทุกคน
How tedious.
ไปตรงข้ามนะครับเซอร์19ตัวนะ เดี๋ยวจะเกมเปลี่ยน
You have to prove your worth to me.
ตอนแม่งออกของตีนี่นะ <laughs> มา ดันไปดันไป
If I must, you are going to regret.
เอ้ยแล้วเซอร์อันตีลงมาใส่ไหนไม่รู้ แล้วก๊อปใครครับก๊อปลีเจนเน่มาคอเปิดสะท้อนแล้วยังไง
Your powers are mine!
โอ้โหไม่ได้สับใครเลย เสียดาย ตอนนี้ damage มัน154นะ พอล่างหลุดอ่ะบึ๊บล่างหลุดเป็น200กว่า
Nothing compares to my might.
You can never surpass me.
ได้อยู่สวยครับ
Fascinating.
น่าจะบล็อกเผาผ่านได้คิว นี่ได้อยู่ฮะวาแครี่ แล้วยังไงเซอร์เจอเสกครับเรียบร้อย Circe ได้คิวเบเฮบิงมา stun แล้วระบึ้มโอ้โหได้นิมฟอร่า
Your blood, I will reflect my beauty.
นะครับเซอร์ซี่ ตีอยู่ครับแบสมิธตันคูณ
Sent a complete idiot to guide me if I must.
4 ครับแล้วได้คิว เฮ้ยแพนด้ามาแย้วมี hard ด้วยงัดมา stun โอ้โห skill 1ใส่ครับแบสมิธไม่รอดตอนนี้เหลือแค่ Circe กับแพนด้านะครับ ไม่ไหวนะครับผมแพนด้า
You have to prove your worth to me.
เลือด 3,500 โอเค damage เกือบ300 damage 300กว่านะ อ้าวทำไม ulti cooldown อะยังวะ ulti cooldown 38วิเองเหรอ
A little bit of pain never hurt anyone.
มีกิมมอแล้ว เหลือ 38 วิ
Fascinating. Much.
ถือว่าไม่นานนะ38วิ จะจบไงเนี่ยเพื่อน <laughs> สปีเบสบอก จบยากว่ะ
You are going to regret this.
บทตาไหนไม่มี carry ก็มีแต่ตัวเดียวนะ
Why is it my problem?
บทตาไหนจะเยอะนี่กดมา 3-4 ตัวตอนนี้สขาด carry เฉย
You have to prove your worth to me.
แบ็ค carry เลยนะฮะซีบีบอกให้แบ็คสมิธเล่นเป็น carry เลย
Don't even bother.
แบ็คสมิธเป็นสาย skill ไปแล้วนะครับ Circe ก็แน่นอนสาย skill ไปแล้ว ไอ้วิเซ่กับนิมฟล่าให้มันเล่น support ดีแล้ว ตัวที่น่าจะผ่านตัวเป็น carry ได้ก็คือนั่นแหละแบ็คสมิธนะ ออกมาเป็นมงกุฎสายฟ้านะครับ Circe บอกกูเองนะ ไม่ต้องให้แบ็คสมิธกับกูเอง
Nothing compares to my might.
กู carry เองนะครับผมออกเป็นของตีมา
This is so boring.
เอาของตีได้อยู่ไหมอ่ะ <laughs> ไม่เฉยๆนะ ถ้าอยากดีก็คือ ฮาคอนว่ะ
How tedious.
ฮาคอนมันจะแบบว่า ตีเป็นเวทอะไรเงี้ยนะ แล้วมัน ก็
You have to prove your worth to me.
มันเป็นตัวอินอ่ะออกฮาคอนมามันก็ดีอ่ะ ถ้าสายอินอยากเล่นของตีก็ต้องฮาคอนนะ
Fascinating.
อ่ะล้างปลอมไปป่วนก่อนนะครับผม เฮ้ยเซอร์วอล์กมาวะ
Wonderful. They sent a complete idiot to guide me.
นี่ ปักวอร์ด ดิสแทง โอ้เอาไงครับเสียคอง อ้าวแพนด้าได้ของ คือของเราไม่มีตัวเปิดว่ะ
If I must.
ไอ้แค่มันเป็นตัวตันมีจริงนะ ตันได้3ตัว นะวิเซนิวฟอ
You have to prove your worth to me.
ล่าไอ้แบสมิธอะ แต่ไม่มีตัวเปิดแบบเบเฮแม็กมัดอะไรเงี้ยที่มันจะไปเปิดให้ก่อนอะ มันมีแต่ซับซ้อนอะ มีแต่ซับซ้อนไม่มีซับเปิดบ้างวะ
How tedious.
ไอ้นิมฟอล่านะมันตีไปเปิดอะ อะไรวะตองออกเองปะ
Nothing compares to my might.
ตองอะไรใครชื่อตองวะ อาจจะมีคนชื่อตอง
Fascinating.
ตอนนี้ก็นิฟาร่ามีเซไก่นะฮะโอ้โหคิว2ตายถึง 17ออกเขียววิลเล่นะวิลเล่
In the pool of your blood, I will reflect my beauty.
มี PK เดียวก็เอาอยู่แล้วนะ นี่ร่างปลอมไปเคคลิป
Child's play.
มา
A little bit of pain never hurt anyone.
คือ รอสังเกตว่าจะโดนเบเฮเปิดตะกอนตลอดอ่ะ
Much.
โอ้เบเฮมีเซกเลยเว้ย
Fascinating.
เฮ้ยแต่ร่างปลอมเอาเจ็บอยู่นะเฮ้ยแค่ร่างปลอมนี่เอาไอ้เบ เฮเลือดหายไป 30% ได้เลยนะ
You can never surpass me.
เนี่ยพลังม็อกบวก
Wonderful. They sent a complete idiot to guide me.
ตุ๊กตานะครับ รู้สึกกิมมอก็มีพิษไม่เหรอวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
This is so boring.
เนี่ยความเสียหายเวท30หน่วยต่อวิเนี่ย ไปเวลา3วินาทีนะ ครับ
A little bit of pain never hurt anyone.
ไอ้กิมมอก็มีพิษตุ๊กตาก็มีพิษหลังนะ ม็อกก็มีพิษเช่นกัน โดนมาแล้วแตกไปแล้วครับ แล้วก๊อปใครวะ มาก๊อปลีเจเน่คอสับโอเค สับเซอร์ไปได้ครับแล้วแพนด้ามีคองแล้วสับโอเค ลีเจเน่ <laughs> ลีเจเน่ปลอม vs ลีเจเน่แท้ มาพี่แพนด้าแข็งอยู่โอ้โห
Compares to my
อันที่มาก่อน แต่ว่าได้สับไป3ตัวนะครับผม เสียดายตีหมดก่อน อ่ะถือว่ายังป้องกันไว้ได้ครับอุ้ยเลียแนบิงมาคอฮะวิสเลเจอสับแล้วยังไงเอ้ยเจอสับอีกแล้วหูยตายไหม
If I must.
ตายครับผมทนพิษบาดแผลไม่ไหวฮะ หรือว่าซิเบตล่อไว้เนี่ย
You have to prove your worth to me.
ใครได้คิวอ่ะน่าจะ Circe นะ Circe ได้ปิดตำนานได้700อ่ะ Circe ได้คิวนะครับร่างปลอมมันก็ยังติดม็อกอยู่ ก็เหลือแพนด้าซิเบต มาเกิดมาแล้วครับตอนนี้ออกมาเป็น
Why is it my problem?
ฮาคอนตอนนี้ก็ของฟูลแล้วนะครับมีฮาคอนม็อกมงกุฎสายฟ้านะครับแล้วก็กิมมอกับสเปล
Nothing compares to my might.
ไม่เล่นโคตรนานซิเบตบอก
If I must.
ก็ได้อยู่สายนี้ ปะร่างปลอมมันจะตีเจ็บนะ
This is so wonderful.
Boring.
They sent a complete idiot to guide me.
เล่นแต่ร่างปลอมทำไมร่างปลอมมันอยู่เยอะจังวะดูดิ
Fascinating.
มันกดได้กี่ทีวะเนี่ย skill วะเนี่ย โอ้ย cooldown 7 วิเหรอ เสกร่างปลอมอ๋อ cooldown เหลือ7 วิครับมีกิม มอ
Why is it my problem?
แล้ว skill 3ก็มีร่างปลอมอีกเนี่ยฮะ ก็คือเอาร่างปลอมไปเคลียร์ creep ได้อะ
What do you want?
อุ้ยร่างปลอมเคลียร์ creep ได้อะเคลียร์ creep อยู่เลยอะ เอาบวกเลยไหม โอ้โหอย่างป่วนคนเล่นเป็นแม่งป่วนชิบหายนะเอ้ยแพนด้าแพนด้า
Child's play.
แพนด้าอย่าเพิ่งทุบ ไอ้ นี่ฟลาวันเดียวดีกว่า11ให้อบวก
You are going to regret.
มัน control ร่างปลอมอยู่นะครับยืน
Why is it my problem?
อื้อๆอยู่
A little bit of pain never hurt anyone.
เออใจเย็นเซอร์ ขึ้นยากครับเจอร่างปลอมเคลียร์
Child's play.
creep
Nothing compares to my might.
ร่างปลอมตีดิ โอ้กันได้แค่นี้ก็ดีถมแล้วเนี่ย
If I must.
เออใจเย็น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 นั่นแหละนั่นแหละอ๋อร่างปลอมนึกว่าจะบึ้มบั้มกันเขาแล้ว เฮียร่างปลอมสบายแล้วมึงเอ้ ย
What do you want?
รวยตายโหงงี้ อยู่กับบ้านเอาร่างปลอมไปฟาร์มได้ 3เลนเลย
Child's play.
เพื่อน <laughs> เพื่อนจะจนเอานะ <laughs> แต่ไม่หรอกไม่หรอกคือมันเอาไปกันไง ถ้ามันไม่กันก็โดนไงใครไปกันก็ตาย เอามาครับจังหวะนี้มีประเด็นแน่นอน
How tedious. A little bit of pain never hurt anyone. Much. Don't even bother.
นี่แค่ร่างปลอมเอ้ยเซอร์โอ้โหโดนแล้วเซอร์ลงมาเจอ เสกเรียบร้อยครับผมเซอร์แตกไปก่อนฮะแล้วแบทสมิธแตกตามครับเซตแพนด้า
If I must.
เบเฮ สตันไปครับยาวร่างปลอมไปไล่ก่อน
You have to prove your worth to me.
ร่างปลอมก็พอโอ้โห เจอร่างปลอมต้องวิ่งก่อนครับ ยังไงยังไงล็อกใครอุ้ยเจอรีเจเนคอเข้าข้างหลังยังสวยโอ้โหสาบวิเลไปครับแล้วกดกิมมอไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย
Tedious.
รีเจเนไม่เห็นเราหรือไงไม่รู้ เกือบตายตายว่ะตายว่ะโอ้โห รีเนไม่เห็นเราเหรอ คาถาบังตาเบ้ง <laughs> เมื่อกี้มีการโดนสับไปแล้วนะ โดนคราว ไอเนี่ยเข้าสวยนะครับเข้าจังหวะซ้อนสุดท้ายไงคอแล้วโดนหลายตัว แต่นิฟลาตัวเดียวครับบอกเลยตอนนี้ยากว่ะชนะยากมาก ภาษาแครี่ไม่มี damage ขาด สู้ยาก
Hey, stop touching that, you... Legion Tower just got wrecked.
เอาไงดีฮะนิฟลา <laughs> ไม่น่าจะไหวอะ ฝั่งตรงข้ามเหลือ 4ตัวเลยวะ
Hey, stop touching that, you...
นิฟล่าสู้ๆโดนไปเฮล่อแล้ว อ้าวมาแบบสมิธมาแล้ว มีนูอ่ะแบบสมิธ กดหนูให้ไปแล้วครับ อ้าวอย่างเดฟได้อยู่ปลาห้องมาอือหือเชี่ยว แล้วเบ้งไม่มีโดนใคร วิเซทำไมของน้อยอย่างวันนี้ <laughs> เอ้ยอุ้ยตาโนเป็นด้ากดทองทันอือหือเกือบ
Tower just got wrecked.
โอ้แพ้เงียบเงียบแพ้วะ ช่วยไม่ได้ จริงๆครับแทงเนี่ยเลือฮีโร่นะอาจจะ
Why is it my problem? Wonderful. They sent a complete idiot to guide me.
มี Circe คอย เคลียร์ creep ให้อยู่นะครับไม่ creep มันดันป้อม เรา
If I must. This is so boring.
ถ้าแบบไม่โดนบาแลกก่อนนะคนเดียวแม่งกันได้3ทางนะ ถ้าโดนบาแลกอาจจะไม่ไหว อันนี้ร่างปลอมเอาอยู่
Nothing compares to my might.
ร่างปลอมเคลียร์ creep ได้ เอาวะล่ะเอาวะล่ะวาเคลี่วาเคลี่วาเคลี่อุ้ย เจ็บอยู่นะ
Fascinating.
ประมาณ 30% ได้ 25% ได้
You're going to regret this.
เลือดหายไปอะ เจอร่างปลอมกระจอกกระจอกตัวหนึ่ง
You have to prove your worth to me.
เลือดหายไป1 ใน 4อะ ถือว่าโอเคนะ ถ้ามีร่างปลอม4ตัว IQ ได้ไปแล้วไง
Child's play.
มี ทาฟ้า
A little bit of pain never hurt anyone.
อันนี้ใช้คาถาทาฟ้าได้ไหมเนี่ยไม่ได้ยังไม่ได้ไม่เห็นเขียนบอก
Much.
เฮ้ยไปแล้ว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 
If I must.
ไปไม่ครบครับผมเรียบร้อยเลย เจอสกามโอ้แตก2ฮะซับ2เราตายแล้วครับนิมฟาร่าวิสเล <laughs> เอาเฮ้ย ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้นี่ว่า เอ้ยมาตีแพนด้าตีแพนด้าโอ้โหเจอรีเจเนคอยังไง รีเจเน โดนนี่ครับผมรีเจเน เบ เอ้ยตายแล้วทีเดียว
Nothing compares to my beauty.
เซอร์ซี่สวยครับโอ้โหซิเวตได้คิว ใครซื้อเกิดปะวะไม่มีอ่ะ สู้ได้ว่ะไอ้เหี้ย ไอ้
This is so boring.
เบไอ้ไม่ใช่นิฟล่าวิสเลไปตาย ก่อนเฉยครับ สู้ได้เฉยครับเพราะว่า skill ไปลงที่วิสเลนิฟล่าหมดแล้ว
Fascinating. Wonderful. They sent a complete idiot to guide me.
มีการซื้อเกิดกันอีก แล้วนะครับ
In the pool of your blood, I will reflect my beauty.
ครั้งที่ 2 ซื้อกันบานเลย วะเฮ้ย
Hellborn Tower just
If I must.
รีบซื้อไปไหนวะบาแลกยังไม่ทันโดนเลยนะแค่ป้อมนอกนะซื้อกันบานเลยอ่ะรีบซื้อกันไปไหนวะ
You have to prove your worth to me.
โอ้โห ซื้อกันกระจายเลยแน่ซื้อหมดแล้วครับ2 ครั้งเซอร์ครั้งหนึ่งเหรอเมื่อกี้นี้ ซื้อเบสไฟแล้วซื้อกับวิเซซื้อไปแล้วนะครับผม รีแนรีบซื้อไปหน่อย
Fascinating.
แต่แบบของน่าจะฟูแล้วไง รีแนสะท้อนทาฟ้าอุ้ย
This is so boring.
ของท่วมแล้วนะครับไอคอนกับทา
Nothing compares to my might.
ฟ้าสะท้อน PK มันก็ไม่รู้จะออกอะไรนะเนาะมันก็เลยซื้อมาเล่นๆนะครับ
If I must.
เอาของเกิดอีกแล้ว ไปไหมตรงคลองเอา
You have to prove your worth to me.
เอาแย่เหี้ย เมื่อกี้อีกแล้วเมื่อกี้ก็ ไปไหม ไปไหมอ่ะคุยกันดีๆ ไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ไป
How tedious.
ไม่ใช่ไปกับวิสเลย์2 คน
Darn ain't
โดน
gold coin.
สกรรมตีนเลยเมื่อกี้นี้ ไปก็ต้องไปให้หมด แต่ไปหมู่หมู่ว่าเบเฮรอบึ้มอยู่นะ
In the pool of your blood, I will reflect my beauty.
ไม่มีใคร มีตัวทองเลยนะ เนี่ย จริงวะไอ้เหี้ยไม่มีใครออกตัวทองเลย
What do you want?
ทั้งที่สตันเยอะอยู่ไหมก็ ไอเซอร์เบเฮก็ตันได้แต่แพนด้าตัวทองมัน ก็โดนทุบอยู่ดีแหละ
Fascinating. You can never surpass me.
เอาไงครับเจอร่างปลอมไปหน่อยนี่
Nothing compares to my might.
ขู่ร่าง ปลอมฟาร์มได้ 2 กองเหรอวะ
Why is it my problem?
คือคีไม่ดันมันก็เอาไม่ได้ไงต้องเอาตัวเข้ามาดัน
Hellborn Tower just got wrecked.
ปอมบนได้เฉย เบเฮก่อนครับเบเฮหลงทาง เบเฮหลงครับวิเล ตันไปครับ
You have to prove your worth to me.
แล้วเฮก ลุมลุมลุมนี่ยิงไปแล้วเซอร์อันติลงมาครับผมเจอจับมากดแยกล่างส่วนออกไปได้ ซีเบว่าไง ความหวังของทีม
Why is it my problem?
เอาไงดีเอาไงดี โดนเลยโดนลอยแล้วโดนลอย แล้ว
A little bit of pain never hurt anyone.
เฮ้ยอ้าวลีเจเน่บิลีเจเน่บิงมาคอเปิดเลยครับวิเซตันหาอะไรตัวทองและนิมฟอร่าอันตีโอ้โหเจอเซอร์เสียบ
Much. Child.
แคนเซิลไปก่อนนะ ลีเจเน่แตกไปก่อนครับยังไงฮะ Circe
What do you want?
เอาใครวะ Circe อยู่นี่อยู่นี่เปิดกิมมอสวยอ้าวมีคอง แล้วยังไงเหมือนจะมาไล่วาคารี่เปิดดัดไปครับเห็นหรือเปล่า
If I must.
จ้าเอเบบีเอา ไหมก๊อปไหม
This is so boring.
ก๊อปไหมไม่ก๊อปไม่เอาเหรอ
You have to prove your worth to me.
นี่มาช่วยเพื่อนมาแพนด้า มาเอาแพนด้า
You're
โอ้ยเล ยิงแล้วเหรอ
How
ถือว่าเดฟไหวนะครับ อันติมใช้เป็นวอเพื่อน ปุ่มอามึงเสียววะ ไม่ก๊อปใครบ้างวะ เฮ้ยไปเลยไปเลย ข่วยเอ้ยแพนด้าไอ้เหี้ย
Idiot
ไม่ใช่ให้มันหล่อหน่อยก็ไม่ได้นะชิบหาย ซื้อเกินมาอีกโอ้โห แม่เขาจะหล่อซะหน่อย ขัดขาซะได้
In the pool of your blood, I will reflect my beauty.
ใครเอาฟ้า ตัวที่ใช้คาถาฟ้าได้ครับก็ได้ทุกคนยกเว้น Circe นะฮะซีเบตแบสมิธ
Nothing compares to my might.
แบสมิธดีกว่าละมั้ง มันใช้ ulti ได้อีกทียังไงแล้วตีก็มีโอกาสติด skill อื่นๆนะ วิเซโคเด็กแล้วนะ
This is so boring.
วิเลสาย solo queue อะ ให้แบสมิธดีกว่าน่าจะมีประโยชน์กว่า ซีเบตก็จะใช้ ulti ได้นะครับแล้วก็ skill 2เฮ้ย ซีเบตก็ดีนะ
Wonderful. They sent a complete idiot to guide me.
ซีเบตก็ดีอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะให้ใครก็ได้ละมั้ง น่าจะให้ซีเบตไปแล้วเปล่า ยื้อสัก2 ชั่วโมงชนะ อะไรอ่ะไม่ดู carry เลย
Why is it my problem?
ยื้อให้ไอ้วา carry ของฟูอ่ะฮะ
A little bit of pain never hurt anyone.
แต่ฝั่งตรงข้ามก็จะเกิดหมดแล้วนะ
Much.
เกิดหมดแล้วล่ะนะยื้อให้พวกเซอร์พวกวา carry ของท่วมอ่ะ โอ้ยฝั่งตรงข้ามของจะเต็มกันหมดแล้วนะคิว
If I must.
10 ตัว15 16 21นะฮะฝ่ายเราตอนนี้ซูเบต19นะครับ Circe 16ตามมา ได้ร่างปลอม Circe คอย def ไว้นะ
Nothing compares to my might.
แค่ร่างปลอมไป def ก็พอ อยากดันก็ต้องเอาตัวมาแลกนะครับผม ไงซูเบตเอ้าไม่เห็นหรอไม่เห็นหรอ ไม่เห็นหรอ
In the pool of your blood, I will reflect my beauty.
อ๋อเห็นแต่รอ เพื่อนเอาซู เบต โดนแล้วโดนสกรรมยำใหญ่ แล้วเจอเสกว่าไงว่าไงดูไหนดีเซอร์อติลงมาครับแล้วยังไง Circe กูอยู่ไหนนี่ Circe กูอยู่นี่
Why is it my problem?
Circe กูมาแล้ว Circe กูมาแล้วเก็บเซอร์ไปได้โอ้โหโดนเบเฮว่ะ Circe ตัวไหนตัวจริงวะเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่นี่ตัวจริงอยู่นี่โอ้โหโดนทุบไปแล้ววิสเลโอ้โหเจอแพนด้าทุบครับยังไงแบทสมิธ
How tedious.
โอ้โหมั่วจริงๆมั่วจัดมั่วจัดได้อยู่เลยเบเฮ
Do you want?
เบเฮเบเฮ อ้าวฝั่งตรงข้ามครับเหลือลีเจเนตัวเดียว แม่งโคตรมั่ว <laughs> คืองงชิบหายวอชนะแบบมั่วมั่วมากเลยอะแต่ว่า Circe เก็บหมดเลยมั้ง 4 ตัว
Why is it my problem?
Circe เก็บ4 ตัวเลยนะ ulti แม่งก็ไม่เคยใช้เลยนะ
Don't even bother.
<laughs> เนี่ยผมว่าก๊อปลีเจเนก็สวยนะ มีกระทาฟ้าคอสับคอสับอะ
Nothing compares to my might.
เอาเวลาเจเนเนี่ยร่างปลอมไปตัดบิงครับ
Child's play.
มีร่างปลอมตัดบิงครับเข้าไม่ได้ครับผม
You are going to regret this.
จะวิ่งมาตรงๆก็ไม่ได้ เป็นไง เป็นไงบัสมิธ โอ้โหบัสมิธเที่ยมาตีบ้านเนี่ย เอาร่างปลอมมาคอแล้วครับอ้าวโดนดิโดนดิ โดนดิลิเจเน่เอาเป็นไง เจอฮาคอนเข้าไป แล้วฝั่งตรงข้ามตาย5ครับผม ได้เวลาขึ้นบ้านคืน นี่เจอพลังร่างปลอม เฮ้ยเซอร์เกิด แบทสมิธจะเพิ่งวิ่งนี่แบทสมิธ เอาอย่าวิ่งแบทสมิธโอ้ยกดแยกล่างครับผมยังไงครับเอาร่างปลอมตีตันโอ้โหสวยงามเซอร์ได้คิวเอาเซวามาแล้วครับ แล้วบาแลกกลางอ้าวได้บาแลกกลางไปก่อน ไปบนต่อฮะว่าไงพี่เตี้ย ตีไปแบทสมิธจะไปกลัว
If you have to prove your worth to me.
ในเรา เน้นจำนวน เบเฮถูกใจสิ่งนี้เบเฮเปิดตัวทองนะครับแล้วเสกแบทสมิธ ยังไงเบเฮ เบเฮอาจจะไม่มีอันติ ตีต่อครับ สวยฮะ2บาร์ครับผม แล้วว่าไงครับแพนด้ามาแล้ว
They sent a complete idiot to guide me.
เอ้ยเซอร์ซี่ตัวจริงอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี่เหรอโอ้โหตีสวนเลยเหรอยืนตีเลยเหรอยืนตีมาดิโอ้โหได้อยู่ตัวจริงอยู่นี่ครับตัวจริงอยู่นี่โอ้โหเก็บ3ไอ้เหี้ยไม่ใช้ ulti แล้วคือใช้ตัวเองตีดีกว่านะ ไม่เอา ulti เลยนะครับไม่ต้องก๊อปใครแล้ว แค
What do you want?
่ร่างปลอมตัวเองก็พอ เอาคอเจอเสกครับผมเซอร์ซี่ได้อีก ไอ้เหี้ยร่างปลอมโคตรป่วนอ่ะพอมีฮาคอนเกมเปลี่ยนเลยนะแม่งตีเจ็บขึ้นมาเลย
Tedious.
ถ้าใครเล่นฝั่งตรงข้ามจะรู้นะว่ามันป่วนขนาดไหนอ่ะมันดูแบบ
Pain never hurt anyone.
น่ารำคาญอ่ะถ้าเล่นฝั่ง Circe แล้วก็ดูสีออกไงว่าไหนตัวจริงตัวปลอม เอาคอนเฉยเหรอวะ พลังแห่งซับ <laughs> จบเฉยครับกลับมาชนะสังงานนะผมก็ ไปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย